ฮัลโหลคลิปนี้ถ่ายเมื่อสามปีที่แล้วนะคือแบบไม่มีคลิปจะลงอ่ะคือมันหาดีก็เลยเอามาลงใหม่แล้วไม่มีอะไรหรอกไปแค่นี้แหละเป็นมาร์คที่สงบสุขมาร์ค <laughs> อะไรการที่กูพูดว่าสงบสุขแล้วมีหัวปลีบินผ่านหน้ากูมันคืออะไรวะ มาเดี๋ยวพี่ทีพีไป ทีพีได้วะ ชื่อมึงยาวอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงพิมพ์มาเอสใหม่ดิเจลลี่งั้นเหรอเจลลี่ บอทเทอร์
กดนั่งมันอยู่ไหนวะผมเปลี่ยนเป็นตัวซี
เฮ้ยพี่ทีพีไปแล้วเว้ย อ้าวทีพีต้องเป็นเฉพาะ วี พี เว้ยโอ้จบแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเซิร์ฟ
ใจเย็น
ตา
เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามา
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟมันไม่สามารถ ที พี ได้ไงมันต้องเป็น วี พี เท่านั้นด้วยเสียใจวะ
พ่อมึง ฟังฟังฟังวะนะพ่อมึงไอ้เหี้ยให้กูเข้ามา
กูหาเซิร์ฟกันเว้ย เฮ้ยมึงแค่ไงเซิร์ฟบันนัมฟิลมีบุคคลร้อยห้าสิบเอ็ดคนวะที
เดี๋ยวนะใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่เซิร์ฟดนเครื่องดนตรีนะเว้ย เครื่องดนตรีไม่มีคนเลยมีแค่สองคนนะเนี่ยนี่คือเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งเว้ยแต่มันอาจจะมีเครื่องดนตรีก็ได้นะ
คือดนตรี
เครื่องดนตรีอะ
อ่าจะเข้าใช่ไหมจะเข้ากูจะได้กด cancel
เข้าแล้ว
โอ้ยสัตว์กูเข้าเกมมามึงก็เข้าซับอื่นไอ้เหี้ย
<laughs> ตีตามพี่มาทีถ้าอยากยิงคนฝึกฝีมือนะนะ เฮ้ยเข้ามาคือได้ยินเสียงปืนเลยเว้ยโคตรเท่อะ
ก็มันก็เซิร์ฟ พี วี พี ไม่มีปืนก็เหี้ยแล้ว
เอ้ยมาก็ถูก
แปลก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่มีนี่วะ มันไม่มีอ้าไอ้ไอ้ เชี่ยเข้ามาเลือดเหลือยี่สิบสองเลย คิดว่าไงวะการกับการมาที่กูเบิ้ลอ่ะกูกดวางกำแพงไม้แค่ครั้งเดียวแบบไม้ไม้กูสองอันอ่ะ
ไรนะ
เฮ้ยก็อยู่ตรงกลางเลยกูอยู่นะใจกลางเลยเว้ย มองเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ก็ไวอยู่นะกูว่า
ไอ้โง่
พ่อมึงกูเกิดบ้านใครเนี่ย
<laughs> เฮ้ยการการการที่กูเห็นต้นกระบองเพชรเป็นคนมันคืออะไรวะ ทับ ที พี อาร์ ชื่อไง
ทีพีไปแล้วทีพีไปแล้ว
ไหน
รับดิ
กดรับไงอะ ที พี เอ โอเครับแล้วรับแล้วรับแล้วมักจะเย็นมักจะเย็น
ใจเย็น
รับแล้วรับแล้วมักจะเย็น มามันไม่มาทีอะ เฮ้ยมาคนดี
โย โย
รับตีก่อนรับตีก่อน รับตี
เออรู้รับแล้ว
เออโอเคโอเคทีเข้ามาทีเข้ามา
รีบเหรอ
เฮ้ยมาได้ได้เห็นเสียงปืนปะเราต้องวิ่งไปหามันด้วยปะ
ได้เลย
ยอดใช้แข็งแกร่งอะต้องวิ่งหาเสียงปืนด้วย
ได้เลยเฮ้ยยีหลัง
คุยนั่งนั่งนั่งมิ
ตายตายกูจะตายกูจะตาย
เอ้ยเอ้ยมาร์คเออตายมาร์คมาร์คหลบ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 
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ตายไม่เหรอยังไม่ตายเหรอมาแข็งแกร่งอยู่แล้วมาบงดุริยางค์ทุกคนอ่ะต้องแข็งแกร่งเว้ย
ใช่
จบแล้ว
เอ้ยอะไรพูดภาษาจีน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยหนังโป๊จีนเหรอ
พูดภาษาจีนทำไม
เฮ้ยหนังโป๊จีนเหรอเพื่อนหนังโป๊จีนเหรอ
จีน
เอามาเอา มาควรไปเกิดที่อื่นนะ ไอ้มาที่สงบสุขเว้ยที่ไม่มีแม้แต่เสียงปืนเลย
โอ้โหเหี้ย
ทำไมต้อง ทำไมปลืนต้องมีรอเรือวะ
คำไอ้เหี้ย
มาเพราะว่าเรือมันอยู่ในลิงไง
เกี่ยวเหี้ยวะ
แอล เก้าหกคืออะไรวะ
มาร์คโปรดจริงๆเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอ่ออ้าวไม่จำเป็นจะต้องทับคิดเอามาก็ได้เว้ยเราแค่ถืออันเนี้ยแล้วก็ตีไม้เพียงครั้งเดียวอะแล้วได้ไม้มาหนึ่งแสนเลยเว้ย
ใจจริงจริง
เฮ้ย
คนยิงยิง
เออใครยิงกูข่อยแม่งตายโหงไอ้เหี้ย
ไม่รู้เว้ยเฮียแต่แต่แต่ที่รู้แม่งมีคนยิงมึงจริงเว้ย
ตายโหงแน่เลย เหี้ยนั่นอะ
ปั๊มยาก่อนไอ้เหี้ย
ได้ไม้สามหมื่น
ไอ้ยี่ข้างหน้ามึงอะมึงมองไม่เห็นจริงเหรอมันมีคนยิงมึง
ไหนไม่มีอะไรเลย โอ้
พี่พ่อมึง
เฮ้ยไปเลยมันเจ็บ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 มากมันเจ็บมากรู้แล้ว
มึงรู้ยัง รู้ยังว่าใครยิงมึงรู้ยัง
รู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยมันเจ็บมากมันเจ็บมาก เฮ้ยขวาก็มี
ไม่โดนเลยเว้ย
เฮ้ยซ้ายก็มีเว้ย มากูจะแตก
ยีดีมันเรียกพวกมันเรียกพวกมันเรียกพวก
มา มากูตั้งโลมากูตั้งโล มากูจะแตกมากูกำลังจะตาน
ยีมันเรียกพวกมันเรียกพวกยี
เออกูได้ยินแล้วได้ยินแล้ว อ่ะ มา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 กูยังไม่ตายมา
ไม่ตายเฮียกูจะตายสัตว์
เออกูยังลบกูชูมืออยู่เว้ย ไอ้มาร์คมาวิ่งมาหากูมาร์ค
ก้าวตัวรอดไปก่อนเนี่ย
รอเหี้ยอะไรกูนอนอยู่เนี่ยนอนนิ่งอยู่เนี่ย เฮ้ย
กูคิดว่าเปิดเฮียเนี่ยมันไม่ไม่น่าเหมาะกูอะ
เหี้ยถ้ามึงพูดอย่างนี้แสดงว่ามึงตายใช่ไหม
จริง
เป็นมาร์คที่สงบสุขมาร์ค <laughs> อะไรการที่กูพูดว่าสงบสุขแล้วมีหัวปลีบินผ่านหน้ากูมันคืออะไรวะ
<laughs> ห้าวจังอ่ะ
ไอทีมมายังวะ ไอทีมมาไอทีมมาแล้วชวนชวนทีเข้าตี้ก่อนทีรับตี้ดิ
รับไง
กดแท็บอะแล้วก็รับอะเออโอเคเราควรเปลี่ยนชื่อแคนไว้เป็น
ขอใส่สโคปไว้หน่อย
ดุริยาน
รู้สึกได้คำว่าหลังเว้ย
มามันแค่ความรู้สึกมึงเท่านั้นเลยเว้ย
นี่คืออะไรวะ
เฮ้ย อะไรวะ โอ้เจ็บเจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บทีพี่เจ็บพี่เจ็บมากพี่เจ็บมาก
โอ้ ยปั๊มปั๊มยังไงอะปั๊มยังไงอะ
มึงเห็นรูปกล่องปะกล่องกดไปเพียงครั้งเดียวพอเว้ยแล้วก็รูป
เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้ายีดเย่
รูป เฮ้ยพี่จะปกป้องพี่จะปกป้องทีเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกเฮ้ยจุกเฮ้ย
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โดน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 มันเจ็บมากมันล็อกเออ
เชื่อผมไม่ฮิวอ่ะเฮียมันฮิวเรื่อย
เมื่อมึง มึงเออมันแล้วมึงกดรูปนี้ดิรูปที่มันเป็นหลอดยาเห็นปะมันกดแล้วมันก็กดที่ตัวเองทีหนึ่งอะ
ช่วยกู ช่วยกูก่อน
เฮ้ยการปั๊มยามันเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะกูไม่น่าสอนเลย
<laughs>
เอามึงกดทิ้งทำไมอะไอทีมึงทิ้งยามีอะไรกูเก็บหมดแล้วเว้ย <laughs> กูเก็บหมดแล้ว เดี๋ยวเอาดิเอาเดี๋ยวเอาที่พี่เอานี่มึงเห็นไหมเนี่ย เอา เฮ้ยเหลือเจ็ดไอสัตว์เอ้ย
ใช้ไงอะใช้ไงใช้ไง
<laughs> ตาย ก็ตายแล้ว เฮ้ยเจอเฮลิคอปเตอร์นะใครจะมากับฉันใครจะมากับฉันใครจะมากับฉัน
ไม่ ไม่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 กูไม่ไปสัตว์ไปกับมึงแม่งมีแต่ตายกับตายเหี้ย
มามึงไปดูใครมา เฮ้ยทีสวัสดี
เออดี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 
เฮ้ยทีพี่โดนยิง ไอ้ทีเฮ้ยเอ้ย เฮียกูจะแตกอ่ะ
เฮ้ยฆ่าคนได้ฆ่าคนได้
<laughs> สวยสวย
ของยังฟูเลยของยังฟูเลย
เฮ้ยไอทีรับ ที พี พี่หน่อยกดทับแล้วก็ ที พี เอ อ่ะ
เรารับต้องรับเราทำไมรับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่
กด
ทำไมเรา
ไม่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 ทีทีมานี่มานี่
โอเค
อ้าวิ่งวิ่ง
เห็นนะเห็นนะเห็นแล้ว
ไหนไหน
อะไรวะ
นี่ไอ้เนี่ยไอ้ยีนเนี่ยไอ้ยีนมันอยู่นี่
ผมไม่เห็นมันเป็นพื้นเปล่านี่ไงนี่ไง
อ่ะ อ่ะทำไม
หวัดดีใครยิงกู
ยีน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 ขบวนขบวนขบวน
โอเคโอเคโอเค
เก็บ
มามามาขึ้นมามาขึ้นมามาขึ้นมาเร็ว
ขึ้นเหี้ยเลย
รับหน่อยรับหน่อย
เฮ้ย รับไปที ว้าว <laughs> หอยังไม่ทันขึ้นจากดินเลยกูตาย <laughs> เราเอาระเบิดตายเลยเหี้ย
มันไม่ได้ให้จอดนะ
อ้าว <laughs> เอาเลย อ๋อ เมื่อไหร่จะมันจะระเบิดวะ ว่าเฮียฮอนี่ไม่มีทางระเบิดแน่เลย
เออจริง
แต่ข้างหน้ามันแต่ข้างหน้ามันช็อตแล้วนะ
<laughs> จริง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 มึง จริงที่สุดเลย
โอ้ยไอ้นี่มัน hothead ไงฮอ hothead
เออจริงถ้ามันเข้าไปเนี่ยเท่เท่เว้ย
ใช่เหรอ เฮ้ยมาร์คมาร์คมึงถ่ายคลิปไว้นะกูจะระเบิด
เออจริง ได้
ข้างหลังไงแบบฉากเปิดเปิดคลิปไง
เออได้ได้
ระเบิดข้างหลังมันจะเท่มากเลยเว้ย
ได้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 
มาร์คจัดการดิ เมื่อมันจะระเบิดวะ
ใกล้อีกใกล้อีกเข้าเข้าไปใกล้อีกเข้าไปใกล้ไว้มันจะเท่ระเบิด
เนี่ยพอแล้วเนี่ยเนี่ยพอแล้วพอแล้ว
มึงจะถอยกลับทำไม
<laughs>
ถอยเข้าไปอีก
ไม่ระเบิดสักทีเว้ยมาร์ค เอ้า
เฮ้ยเท่เท่เท่ไอ้เหี้ยเท่ อ่าร้อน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 
อ๋อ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 เอ้ยมาร์คย้ายเซิร์ฟไหม
ก็ก็ก็ดีนะ
ไปเซิร์ฟตัวดุยางไง
ได้เลยว่ะ
เออทีที ทีไอเซิร์ฟทีไอเซิร์ฟ ทีไม่อยู่เว้ยมันเพิ่งตายเมื่อกี้
โบกมึงโบกปาร์ตี้กูไหม
อ๋อเออมาดิ เข้ามาเข้ามา บอกละ โอเค
ลองเดินไปดิ
โอ้มันไม่ยิงเลยดูดิ เป็นไงถึงยืนตอนหน้ามันก็ไม่ยิงเฮ้ย หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ อัดไว้ให้มันครบสิบนาทีอะ ครบยังวะ ยัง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 แป๊บนึง สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครบแล้วไปละ